เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNEWS กดหมายเลข 52
ค่ะ
ภัยรอบด้านจริงๆของประชาชนตาดำๆอย่างเราเนี่ย่
ค่ะ ใช ค่ะ
ล่าสุดน้ำมาอีกแล้วค่ะ
ตอนนี้คือไม่รู้จะต้องแบบดูแลตัวเองทางไหนเลยืนะคะไหนจะโค
อ ม
วิดอีกนะคะแล้วก็ตอนนี้เรื่องของน้ำท่วมนะคะในหลายๆจังหวัดก็ได้รับผลกระทบเป็นอย่างสูงเลยและแน่นอนมาตั้งแต่จากทางภาคเหนือภาคอีสานตอนนี้มาใกล้แล้วค่ะนะคะจังหวัดนนทบุรีค่ะมีการประกาศนะคะด่วนที่สุดเลยกรมชลประทานนะคะแจ้งทุกหน่วยงานจังหวัดนนทบุรีค่ะรับมือน้ำท่วมนะคะ24ชั่วโมงจะบอกว่าบ้านอยู่นนทบุรีค่ะ
ค่ะ ใช่ อืม คุณอยู่อำเภออะไรคะ
อยู่อำเภอปากเกร็ดค่ะ
อ๋อก็ใกล้น้ำเลย
ก็ยัง ก็อยู่ในที่ต้องเฝ้าระวังนะคะ
ใช่ คือหลายๆคนน่ะค่อนข้างสงสัยว่าทำไมทางจังหวัดนนทบุรีถึงมีประกาศ
ค่ะ อืม ค่ะ
ทั้งๆที่จังหวัดนนทบุรีอยู่ใกล้กรุงเทพมหานครนั่นหมายความว่าโอกาสเสี่ยง
อืม ค่ะ
กรุงเทพมหานครรวมไปถึงจังหวัดในปริมณฑลต่างๆเนี่ยนะ
อือหือ
เสี่ยงต่อน้ำท่วม
ใช่ค่ะ
ถูกต้องคุณคิดไม่ผิดอย่างแน่นอนเพราะว่าจังหวัดนนทบุรีอยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยคืออย่างที่เราเคยเรียนกันคุณผู้ชม
ถูกต้อง ค่ะ
แม่น้ำทุกสายไหลมารวมกันที่แม่น้ำเจ้าพระยา
ที่ ปิงวังยมน่าน
ใช
นะที่เราเคยทราบกันมาแล้วตอนนี้คือรวมกันมาที่นี่แหละค่ะแล้วก็มันมีปัจจัยหลายๆอย่างด้วยนะคะที่ตอนนี้เนี่ยทางจังหวัดนนทบุรีเขาก็เฝ้าระวังกันเลยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งบ้านเรือนนะคะหรือว่าร้านอาหารที่อยู่ริมแม่น้ำค่ะ
่ อืม อืม
จากนี้ค่ะเมื่อวันที่ 26 กันยายนนะคะ 2564 ค่ะประสานกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนนทบุรีนะคะจากผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีค่ะแบบด่วนที่สุดเลยประชาสัมพันธ์นะคะถึงทั้งตัวอำเภอเมืองแล้วก็อีกหลายอำเภอเลยนะคะแจ้งว่าค่ะอย่างช่วงที่ผ่านมานะคะมีฝนตกสะสมค่ะต่อเนื่องที่บริเวณประเทศไทยตอนบนทั้งภาคเหนือและภาคอีสานนะคะที่เราเห็นกันอยู่ว่าตอนนี้หลายจังหวัดเขาก็มีปัญหาเรื่องของน้ำท่วมด้วยนะคะ
ค่ะ
และกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ คาดการณ์ว่าในระหว่างวันที่ 26 ถึง 30 กันยายนนี้นะคะ
อืม
ร่องมรสุมจะเลื่อนลงไปพาดผ่านภาคกลางตอนล่างค่ะทำให้ยังคงมีฝนตกหนักบางพื้นที่ค่ะในบริเวณภาคกลางตอนล่างนะคะ ส่งผลให้จะมีปริมาณน้ำนะคะไหลลงเหนือเขื่อนเจ้าพระยาในอัตราที่เพิ่มขึ้นสูงค่ะโดยคาดการปริมาณน้ำไหลนะคะผ่านสถานีวัดน้ำ
อืม ค่ะ
C2 จังหวัดนครสวรรค์ค่ะซึ่งก็มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะซึ่งทางกรมชลประทานเองนะคะก็ได้ใช้การบริหารจัดการน้ำค่ะแต่ว่าก็ยังอยู่ในปริมาณที่สูงอยู่นะคะซึ่งตอนนี้ค่ะ
อืม
ส่งผลกระทบให้นะคะระดับน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยาค่ะเพิ่มสูงขึ้นประมาณ 30 เซนติเมตรถึง 1 เมตรเลยนะคะในืระหว่างวันที่
โอ้โห อ ม
26 ถึง 29 กันยายนนี้ค่ะในบริเวณพื้นที่ลุ่มต่ำนอกคันกั้นน้ำซึ่งแน่นอนจังหวัดที่ได้รับผลกระทบนะคะก็คือนนทบุรีนั่นเองเพราะเป็นจังหวัดที่แม่น้ำเจ้าพระยาเองก็ไหลผ่านลงมาเรื่อยๆด้วยนะคะ
ใช่ อืม
ซึ่งก็มีการนะคะเพื่อให้การรับมือผลกระทบจากสถานการณ์ดังกล่าวข้างต้นนะคะเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพค่ะกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนนทบุรีนะคะเขาก็มีแนวทางให้ปฏิบัติกันค่ะเดี๋ยวเราลองมาฟังกันดูว่าเราสามารถป้องกันตัวเองได้ยังไงกันบ้างนะคะ
อืม
ข้อ 1 ค่ะให้ติดตามข้อมูลสภาวะอากาศกันนะคะและประเมินสถานการณ์ที่อาจส่งผลกระทบกับประชาชนในพื้นที่อย่างใกล้ชิดค่ะแล้วก็แจ้งเตือนนะคะสำหรับประชาชนที่พักอาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่ริมน้ำและพื้นที่น้ำท่วมขังซ้ำซากนะคะให้เตรียมความพร้อมรับสถานการณ์ค่ะพร้อมทั้งเตรียมทรัพยากรนะคะเครื่องจักรกลสาธารณภัยต่างๆค่ะและแผนเผชิญเหตุนะคะรวมถึงกำลังเจ้าหน้าที่ค่ะที่มีความพร้อมในการบรรเทาภัยนะคะปฏิบัติงานอำนวยความสะดวกและให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยตลอด 24 ชั่วโมงนะคะข้อ 2 ค่ะประกาศประชาสัมพันธ์นะคะแจ้งเตือนทั้งบริษัทห้างร้านที่ประกอบกิจการริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะอย่างเช่นการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งนะคะแพร้านอาหารต่างๆรวมถึงประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาอีกด้วยนะคะขอให้เฝ้าระวังสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดค่ะและข้อ
อื ม
3 ค่ะรายงานสถานการณ์การให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นนะคะให้กับกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนนทบุรีให้ทราบค่ะ เมื่อเกิดเหตุนะคะเขาก็มีหมายเลขโทรศัพท์นะคะในเหตุฉุกเฉินด้วยจดไว้ก็ดีนะคะจำไว้ก็ดีนะคะเผื่อมันต้องนะฉุกเฉินมาต้องใช้ค่ะที่หมายเลขนี้นะคะ
อืม ค่ะ
025912471 ค่ะและหมายเลขโทรสารนะคะ 025912474 นะคะก็จำหมายเลขให้ดีก็แล้วกันเผื่อว่านะเราไม่รู้ว่าอีก
ใช่
2-3 วันข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นด้วยนะคะ
คือต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยเราต้องควรที่จะตื่นตัวในเรื่องของน้ำนะเพราะว่ากรมชลประทานเนี่ยเขาบอกว่าเขามีการคำนวณเรื่องของตัวเลขมาตรวัดน้ำต่างๆเนี่ย
ค่ะ อือหือ ค่ะ
ตัวเลขของน้ำในการผันน้ำจากทางที่ราบสูงหรือว่าจากทางภาคเหนือเนี่ยนะ
อือหือ
เขาจะมีการคำนวณมาแล้วว่าการปล่อยน้ำวันหนึ่งปล่อยได้กี่ลูกบาศก์เมตรแต่ครั้งนี้เนี่ยน้ำมวลน้ำมันเริ่มมาเยอะขึ้น
ค่ะ อือหือ ค่ะ
ถ้าใครเกิดทันเมื่อปี 2550 54 กรณีแบบนี้มันเคยเกิดขึ้นแล้ว
อือหือ ใช่ค่ะ
มวลน้ำมีการคำนวณแล้วว่าจะมาถึงไม่ถึงถึงกรุงเทพหรือไม่มีการกั้นไว้ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดนครสวรรค์
อืม อือหือ ค่ะ อือหือคือมีการเฝ้าระวังมาตลอดอยู่แล้วล่ะเพียงแต่ว่าคือบางครั้งเนี่ยมันก็เกิดสถานการณ์ที่มันเกินคาดมากไปอีกนะคะ
ใช่ค่ะ สัญญาณเนี่ยคุณผู้ชมดูจากจังหวัดต่างๆนะตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นสุโขทัยนครสวรรค์เพชรบูรณ์เริ่มมาละ
อือหือ ค่ะ อืม หนักเลยนะคะ ค่ะ
ชัยนาทน้ำเริ่มเต็มละเริ่มมาเรื่อยๆอันนี้ทางภาคทางแถบอีสานไม่ว่าจะเป็นทางนครราชสีมาบางส่วนมาแล้วนะ
อือหือ ชัยภูมิแบบนี้นะคะคือ ค่ะ อือหืออือหือค่ะคือไม่น่าเชื่อนะคือต้องบอกว่าเป็นจังหวัดที่ราบสูงอ่ะเขาได้ชื่อว่าเป็นจังหวัดที่ราบสูงแต่มีน้ำท่วม
ใช่
นะคะอือหือ
รวมไปถึงค่ะตกใจเหมือนกันลพบุรีนี่ก็เริ่มมาแล้วเหมือนกัน
อืมอันเนี้ยตกใจจริงใช่ค่ะเริ่ม
เดี๋ยวเรารอนะคะแล้วก็รวมไปถึงค่ะเช็คเส้นทางของน้ำตลอด 24 ชั่วโมงนะคุณผู้ชมเพราะอะไรเพราะว่าประสบการณ์พวกเราเนี่ยเคยเกิดมาแล้วในกรุงเทพมหานครนะไม่ว่าจะเป็น
อือหือ ค่ะ อือหือ ค่ะ
เรื่องของน้ำท่วมไม่ว่าจะเป็นเส้นทางทางน้ำเนี่ยถูกตัดขาดสิ่งที่สำคัญมากๆยกสิ่งของขึ้นที่สูงก่อนอันนี้คือสิ่งที่ควรทำเพราะเราไม่ทราบเลยคุณผู้ชมว่านอนอยู่แล้วน้ำมันจะเข้ามาจากบ้านเมื่อไหร่
อือหือ ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ ค่ะ อืม คือถ้ามากลางวันนี่เรายังเห็นแต่ถ้าตอนกลางคืนนะคะหรือว่าบ้านใครที่มีมอเตอร์ไซค์หรือว่ามีรถยนต์ลองหาสถานที่ในการแบบนำรถไปเก็บในที่ที่แบบสูงขึ้นก่อนไห่มอะไรแบบนี้นะคะหรือว่าสัตว์เลี้ยงนะคะยังไงก็อย่าลืมพวกเขาดูแลเขาด้วยนะคะบางครั้งเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดน้ำมาปุบปับเอ๊ะแล้วยังไงนะคะตอนนี้ก็ต้องช่วยกันตลอด24ชั่วโมงค่ะ
ใช่ ใช อีกส่วนหนึ่งเนี่ยตอนนี้เนี่ยได้ทราบข่าวแล้วตกอกตกใจมากนั่นก็คือผู้ป่วยติดเตียง
อือหือ ค่ะ
ผู้ป่วยติดเตียงนอนอยู่ที่บ้านคุณผู้ชมหลังจากนั้นเนี่ยบ้านเขาน้ำท่วมนะแล้วก็ผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยหล่นลงมาจากเตียงหลังจากนั้นเสียชีวิตคุณ
อืมค่ะ <clears throat> อือหือ อืม เพราะว่าผู้ป่วยติดเตียงคือต้องบอกว่าคือเขาก็ขยับตัวไม่ได้อยู่แล้ว
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ใช่ค่ะอาจจะด้วยอะไรก็แล้วแต่คือพอตกเตียงไปแล้วเนี่ยคือด้วยน้ำด้วยอะไรคือเขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ขยับไม่ได้นะก็เป็นเรื่องน่าเศร้าดังนั้นนะคะถึงบอกว่าให้เฝ้าระวังกันให้ดีนะคะสำหรับสถานการณ์ในครั้งนี้ค่ะ
โห รวมไปถึงเส้นทางการเดินทางต่างๆคุณผู้ชมถ้าถนนเขาบอกว่าห้ามไปอย่าพยายามฝืนไปนะหรือว่าทางด้านหน้าเนี่ยเป็นทางตัดขาดหรือว่าทางห้ามผ่านหรือเป็นทางน้ำกำลังจะมาเนี่ย
อือหือ ค่ะ อืมค่ะ อืม ค่ะ อืม
คือถ้าเขามีการเตือนภัยมีการแจ้งภัยแบบนี้อย่าพยายามฝืนไปเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยร่างเราอาจจะถูกพัดไปตามกระแสน้ำก็ได้
อืม ค่ะ อือหือ อือหือ คือมันมีตัวอย่างหลายครั้งแล้วบางคนเห็นว่าโอ๊ยน้ำยังไม่มาแต่เวลาน้ำมานี่เขามารวดเร็วมากจริงๆนะคะบางทีเราแบบตั้งตัวไม่ติดเลยหรือบางคนนี่ก็แบบว่าโอ๊ยไม่เป็นไรหรอกแป๊บเดียวหลายหลายแบบว่าหลายกรณีแล้วนะคะที่คิดแบบนี้แล้วเกิดอุบัติเหตุด้วยยังไงก็ต้องนะคะดูแลตัวเองกันด้วยค่ะ
ค่ะ จริง จริง ใช่ค่ะ